เข้าสู่โค้งสุดท้ายของประเพณีที่เราเกริ่นไปไงว่า
ครับ
คนขับรถตู้ช็อกผู้โดยสาร 5 คนสลบคารถนะครับคาดเพราะระบบปรับอากาศพัง
อืม อืม แล้วอากาศมันร้อนด้วย
ร้อนมากร้อนร้อน
ร้อนมาก
ใช่
ตอนแรกว่าจะเปิดกล้องโคกะโหลกแล้วเนี่ยต้องหยุดก่อนเพราะว่า
ไม่ไหวอะ
อืม
ร้อนเกินร้อน
ถ่ายไม่ไหว
เนี่ยมันเกิดคือเขาบอกว่าเหมือนรถ
เกิน
เครื่องปรับอากาศมันพังใช่ไหมในรถน่ะใช่ไหม
ใช่เพราะว่าสงกรานต์ไงคนเริ่มทยอยกลับมาทำงานวันนี้เลยมีเรื่องมาเตือนคนที่เดินทางโดยรถโดยสารนะครับเพราะว่าถ้าหากคุณเจอรถที่คนแน่นๆอากาศไม่ถ่ายเทอย่าขึ้นไปรถที่แอร์ไม่เย็นก็อย่าขึ้นไป
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
นะครับเพราะระบบมันจะทำเพราะมันจะเกิดเสี่ยงต่ออันตรายที่จะเกิดขึ้นอย่างล่าสุดที่จังหวัดยโสธรก็เกิดเรื่องนะครับเพราะมีผู้โดยสาร5
อืม
คนสลบคารถตู้
อืม
สาเหตุเป็นเพราะระบบปรับอากาศพังนี่แหละนะครับ
ค่ะซึ่งรถตู้เป็นรถสาธารณะนะคะสายยโสธรมุกดาหารคนขับเขาบอกว่าก่อนเกิดเรื่องเนี่ยเขาไปรับผู้โดยสาร6คนก็รวมคนขับด้วยเป็น7คนนะคะเดินทางไปมุกดาหารระหว่างทางไม่มีอะไรผิดปกติเลยขับมาสักพักหนึ่งพอจะถึงสถานีปลายทางพบว่าผู้โดยสาร5คนเกิดอาการหน้ามืดแล้วก็สลบไปนะคะ
สลบ 5 คนเลย
สลบเลยตัวเองก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะหรือว่าเป็นคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็คือทั้งหมดนำ
นำ
ครับ
ส่งโรงพยาบาล
ส่งโรงพยาบาล
ซึ่งเขาบอกว่าตอนแรกเขาคิดว่าผู้โดยสารหลับไปเฉยๆ
ครับ
ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้ส่วนสาเหตุนะคะทางคนขับเนี่ยเขาคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ารถตัวเขาเองเนี่ยใช้ระบบก๊าซ NGV แล้วก็ตอนที่ขับมาเนี่ยระบบปรับอากาศของรถเนี่ยพังก็คืออาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ครับ
แต่ผู้โดยสารอีก1คนปลอดภัยดีและรถคันนี้ก็จะหยุดให้บริการไปก่อนนะคะเพื่อรอตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงค่ะ
นะครับเรื่องนี้นะครับทางรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเนี่ยก็ได้ออกมาวิเคราะห์สาเหตุว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดจากผู้โดยสารเนี่ยได้รับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงรถยนต์
คาร์บอนมอนอกไซด์
คาร์บอนมอนอกไซด์ใช่ไหมพี่
ค่ะ
คาร์บอนมอนอกไซด์คุณพจน์อ่านดีกว่าว่าหัวเราะอะไรฮะ อะไรฮะผมอ่านผิดแล้วคนหัวเราะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
แม่คุณพจน์
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เป็นรายการที่พิธีกรนะ นั่งจับผิดกันเองก็แบบว่าเมื่อไหร่จะมีคนอ่านผิด
ก๊าซคาร์บอน
เป็น
มอนอกไซด์
คาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันเกิดจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงของรถยนต์
อ่านผิดนะพี่ไม่เขินถ้าพจน์ยิ้มนะ
เขาจะยิ้มแบบมุมปากเล็ก
เขาจะยิ้มแบบเป็นไงล่ะมึง
ซึ่งพิษจากก๊าซคาร์บอน
มอนอกไซด์จ้ะ
มอนอกไซด์นะครับจะทำให้มีอาการปวดหัววิงเวียนคลื่นไส้อาเจียนหายใจไม่ออกสับสนตาพร่า ในกรณีที่รุนแรงอาจมีการหมดสติ
แต่ว่าก๊าซเนี้ยมันอันตรายตรงที่ว่ามันไม่มีสีแล้วก็มันก็ไม่มีกลิ่น เหมือนที่ว่าเวลาคนเขานอนในรถใช่ไหมแล้วเขาก็แบบสตาร์ทรถเอาไว้อย่างนั้นแหละ
มันอันตรายไหมพี่
อันตรายอันตรายทั้งคืนไม่ได้
อันตรายสิ
เอาแสดงว่าจริงๆถ้านอนในรถเนี่ยต้องเปิดกระจก
เธอคิดง่ายๆนิ
ใช่
ใช่ไหม
กกี้สมมติว่าเธออยู่ในรถนะแล้วเธอเอาเตาอั้งโล่ไปวางแล้วจุดไฟอย่างเงี้ยเธอตายได้เลยนะเพราะว่าอากาศมัน
แบบ feel นั้นแหละ
อ๋อเหรอ
ไม่ถ่ายเท
แล้วก๊าซที่มันได้ออกมามันเป็นก๊าซแบบเผาไหม้ไง
อ๋อเหมือนคนแบบโดน
ใช่
ลม
อมควัน
เขาลม
ควัน
อารมณ์
ควันไง
ใช่ feel เดียวกันเลยแบบนั้นเลย
ควันน่ะ ใช่ไหมพี่
อย่าว่าแต่ในรถเลยอพาร์ตเมนต์อีกถ้าเราเอาเตาถ่านไปจุดในห้องแล้วปิดหมดก็เสียชีวิต
ใช่ ตายเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
รู้สมั่งเขาเรียกก๊าซอะไรนะนิกกี้
ค่ะ
คาร์บอนมอนอกไซด์
เก่งมากเก่งมาก
น้องจะจำไว้ขอโทษนะครับคุณโบ๊ท
ไม่แต่ดีก็จะได้เป็นความรู้สำหรับน้องๆหรือคนที่ฟังอยู่ด้วยไงจะได้รู้ว่าเอ้ยก๊าซเนี้ยมันเกิดจากอะไรมันจะได้แบบระวังอันตรายกันได้นะคะ
ใช่ อืม
ขอบคุณพี่ซานิมากแต่คุณพจน์ยิ้มอ่ะ
อืม
<laughs> ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง